สวัสดีครับ สุริพงษ์จาก EDA International นะครับ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง PLC ผ่าน OPC Server ของ Takebishi ก็คือ Device Explorer Device Explorer เป็น OPC Server ของค่าย Takebishi นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวก PLC Hardware ต่างๆ Robot นะครับ Controller ต่างๆ ติดต่อกับ OPC Server ก็คือ Device Explorer ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เอาข้อมูลเนี่ยไปใช้งานใน SCADA SCADA สามารถที่จะอ่านข้อมูลนะครับ หรือสั่งงานกลับมาที่ PLC ผ่าน OPC Server นี้ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มี SCADA เราต้องการรับส่งข้อมูลระหว่าง PLC เนี่ยผ่าน OPC Server เนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับโดยที่ตัวนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม มันเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน Device Explorer อยู่แล้ว เพียงแต่มีข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดก็คือว่าถ้าเราซื้อ Device Explorer แบบแยก driver นะครับ เช่น driver ของ Omron นะครับ driver ของ Mitsubishi นะครับ ซื้อแค่1 driver แบบนี้นะครับ เราจะสามารถที่จะสร้าง Data Bridge เราจะเรียกว่าเป็น Data Bridge นะครับ การแลกเปลี่ยนข้อมูลได้แค่1 bridge นะครับ ใน1 bridge เนี่ยจะแลกเปลี่ยนระหว่างกี่ tag ก็ได้นะครับ ระหว่างกี่ tag ก็ได้เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ให้เรารู้ว่าฟีเจอร์เนี้ยนะครับมันสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างฮาร์ดแวร์หรือระหว่าง controller ได้ โดยที่ไม่ต้องมี SCADA ทีนี้เรามาลองดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ใน Device Explorer OPC Server นะอันนี้เป็นหน้าตาของ Device Explorer ผมสร้าง Modbus Channel ขึ้นมา ซึ่งตัวเนี้ยเวลาเราสร้างนะครับ ดูในวิดีโอที่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกขวาเลือก New นะครับ Device นะแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะติดต่อกับ device ประเภทอะไร เช่น เราเลือกเป็น Modbus Driver นะครับ จะติดต่อกับอุปกรณ์ Modbus ประเภทอะไรมันจะมี wizard ให้ดู แต่ถ้าไม่มียี่ห้อของเรานะครับ เราก็เลือกเป็น Modbus Ethernet หรือ Modbus Serial ก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นพวกนี้นะครับ ซึ่งมันมียี่ห้อของมันอยู่ที่ใช้โปรโตคอล Modbus เช่นตัว Delta นะฮะ Ethernet เนี่ยเป็น Modbus Ethernet นะครับ support พวกซีรีส์ DVP นะครับ AH นะฮะเป็นต้นนะครับ นี่ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวแท็กต่างๆนะผมสร้างขึ้นมาแล้ว ทีนี้ลองมอนิเตอร์ดูจะเห็นว่าค่ามันเป็นของตัวนี้นะครับ 44096เนี่ยเป็น 2 นี่เป็น holding register นะครับ นี่เป็น holding register นะครับ ได้เท่ากับ 2 นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าผมต้องการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะระหว่างตัว V2 กับ D00 ซึ่งเป็นชื่อแท็ก register คือเนี่ยนะครับ 44096 เนี่ยส่งไปให้ 40002 นะครับ ซึ่ง data type เป็นประเภท float นะครับ ส่ง short ไปให้ float ได้ แต่ส่ง float ไปให้ short ไม่ได้นะครับ เราก็สร้างสคริปต์ขึ้นมา หรือสร้าง bridge ขึ้นมา วิธีการสร้าง bridge นะครับ คลิกตรงนี้ครับ ตรง Event นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วคลิกขวาเลือก New Script หรือ Bridge นะเราจะสร้างเป็น Bridge นะครับ เพราะ Script เนี่ยมันจะ flexible กว่า แต่ว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ Bridge เนี่ยจะสะดวกที่สุดนะครับ สามารถที่จะรับส่งแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะนี่ตั้งชื่อ Bridge เช่นตั้งชื่อเป็น Bridge 01 แบบนี้นะครับ Bridge 01 แล้วก็เลือกเงื่อนไขว่าจะให้มันรับส่งข้อมูลเมื่อไหร่ ถ้าเลือกเป็น period เนี่ยจะส่งทุกๆ ช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ เช่นในตรงนี้นะคือ 0.5 วินาที ก็คือ 500 millisec นะให้ส่งเลย หรือถ้าเราต้องการให้มันทำงานเมื่อบาง tag เนี่ย on หรือ off นะครับ เราก็เลือกเป็น tag change นะครับ tag change เนี่ยมันก็สามารถเลือก tag ได้ว่าเมื่อ tag อะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถึงจะเอามาให้สั่งงานตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อเปลี่ยนแปลง when on หรือ change นะครับ change ก็คือไม่สนใจว่า on หรือ off นะครับ change value นะครับผม rise หรือ fall นะครับ rise ก็คือเปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 นะครับ fall ก็คือเปลี่ยนจาก 1 มาเป็น 0 นะครับ while on ก็คือณขณะเวลาที่มันเป็น 1 อยู่เนี่ยนะครับ ให้มันทำงานนะครับ เป็นต้นนะครับเมื่อมันเป็น off มันก็จะไม่ทำงาน คือ while on นะจะทำงานนะครับทุกช่วงณขณะเวลาที่มันยัง on อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราเลือกเป็น period นะครับ ทุกๆ 0.5 วินาที คลิกปุ่ม add จะมีตัวแถวขึ้นมาเป็น destination นะครับกับ source นะครับ source ก็คือเราจะเอามาจากไหน ก็คลิกปุ่มจุดๆตรงนี้นะครับ ไปเลือกแท็กที่เราต้องการ เช่น เราต้องการส่งค่า d000 นะครับ โอเค ส่งไปให้อะไรล่ะ ส่งไปให้ destination ที่ไหน ก็คลิกปุ่มจุดๆเข้าไป ส่งไปให้ v2 นะครับ อันนี้ก็จะส่งไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการมีเงื่อนไข เราสามารถใส่ expression ตรงนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่า v2 เป็น float ใช่ไหมครับ มันเป็น float เมื่อกี้ data type เป็น float เราสามารถที่จะสร้าง expression เช่น ผมจะเอาตัว d00 เนี่ยมาหารด้วย100นะครับ ผมก็ใส่ x คูณ 0.01 นะครับ อันนี้คือหารด้วย100หรือจะใส่เครื่องหมายหารเลยก็ได้นะครับ ใส่เครื่องหมายหารแบบนี้ มีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากันนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้แทน แบบนี้ โอเค แล้วก็ apply นี้เราต้องการค่าอื่นอีกไหมนะครับ เราต้องการแท็กอื่นอีกไหมก็ add เข้ามานะครับ แล้วก็เลือก source เช่นเป็น d1 นะครับ ส่งไปให้กับ d2 ส่งไปตรงๆเลยนะครับ จากนั้นก็ apply โอเคออกมา นี้ตัวนี้มันก็เริ่มทำงานทันทีเลยนะครับ ถ้าเราต้องการหยุดทำงานให้คลิกขวา แล้วเอาเครื่องหมายถูกออกจาก run เนี่ยมันจะไม่ทำงาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการ run ซึ่งมันจะ run อัตโนมัตินะครับ เราก็ใส่เครื่องเอาเครื่องหมายถูกนะใส่เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ นี่เรากลับมาดู ตรงมอนิเตอร์ค่าตรงนี้จะเห็นว่าตอนนี้มันส่งค่าจาก D0 นะให้กับ V2 โดยการหารร้อยเห็นไหมถ้าเราลอง write tag เนี่ยนะครับ write tag D0 โดยการคลิกขวาแล้วก็ write value to tag นะครับ ผมใส่ค่าเป็น 45 แล้วก็ enter เนี่ยค่ามันจะถูกหารด้วยร้อยนะส่วน D1 ส่งมาให้ D2 ตรงๆนะครับ ก็ write ค่าเข้าไป เช่นเป็น 78 ทุกๆ 0.5 วินะครับ D02 ก็จะรับค่าจาก D1 เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องมี SCADA เราก็สามารถสั่งงานตามเงื่อนไขที่เราต้องการ จะส่งค่าจาก controller ตัวไหนไปให้ controller ตัวไหน อย่างเงี้ยสามารถทำได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ